สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ ขึ้นหรือยัง วันนี้เราจะมาแจกโปรโมชั่นกันนะคะสำหรับสมาชิกนะคะ ตอนนี้อทิตาคลินิกเราก็เปิดบริการแล้วนะคะ ทุกสาขาเลยนะคะ ใครที่แบบหน้าไม่ไหวแล้วนะคะ ต้องจัดนะคะ ดูตัวอย่างหน้าที่เพิ่งจัดมาหมาดๆเลยนะคะ คนไข้กดแชร์ด้วยนะ กดแชร์ด้วยนะคะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมอด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะเราอยู่กันที่อทิตาคลินิกนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ปิ่นเกล้าค่ะ ก็ดูหน้าหมอก่อนนะคะ คร่าวๆนะคะ ก็หลังจากที่ฉีดจัดกรอบหน้าเพิ่มนะคะ ก็จะเห็นว่ากรอบหน้าก็จะดูคมขึ้น หน้าก็จะดูเรียวเข้ารูปขึ้น สี่สิบ แล้วนะคะ สำหรับสาวๆที่อยู่ทางบ้านนะคะ รู้สึกว่าหน้าไม่ไหวแล้วนะคะ ก็แวะมาเจอหมอได้เลยนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะสำหรับใครที่อยากฉีดโบท็อกซ์นะคะ ที่แบบว่าหน้าไปต่อไม่ได้แล้วนะคะ เรามีโปรแกรม ห้าสิบ ยูนิตค่ะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ฟรีหน้าใสให้ด้วยนะคะ สองเข็มเลยนะคะสำหรับสมาชิกที่เข้ามารับบริการนะคะ คนไข้บอกว่าสวัสดีค่ะ สวยค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจเนี่ยสามารถปรึกษาออนไลน์ได้ ส่งรูปถ่ายเข้ามานะคะ เรามีทีมงานนะคะ รวมทั้งหมอเองเนี่ยแหละค่ะ ทีมงานนะคะ เป็นคนให้คำปรึกษานะคะ ก็ ส่งรูปเข้ามาปรึกษาได้เลยนะคะ หมอเข้าปิ่นเกล้าวันอาทิตย์ค่ะ วันจันทร์ วันอังคาร วันศุกร์ค่ะ อาทิตย์ จันทร์ อังคาร แล้วก็ศุกร์นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ เราจะไปเจอกันที่สยามสแควร์นะคะ พุธพฤหัสค่ะ ใครที่บ้านอยู่โซนนั้นไปได้เลย คลินิกอยู่ตรงข้ามกับมาบุญครองนะคะ อยู่ชั้นสอง สวัสดีสมาชิกที่เข้ามาชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คนไข้บอกว่าจะกลับจากเยอรมันแล้วนะคะ ก็แวะมาค่ะ เดี๋ยวโมหน้าให้ใหม่นะคะ ก็ใครที่อยากปรับรูปหน้าราคาโปรโมชั่น ไลฟ์ก่อนหน้านี้นะคะ จะเป็นไลฟ์ฉีดฟิลเลอร์นะคะ ฟิลเลอร์มีโปรแกรมค่ะ นิวลามิสนะคะ สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ โปรเวอร์นะคะ หน้าอ่อนเยาว์ทำได้นะคะ ดูหมอเป็นตัวอย่างนะคะ อายุ สี่สิบ เป็นคุณแม่ลูกสองนะคะ ดูตัวอย่างก่อนนะคะ ให้ดูกรอบหน้ากันชัดๆนะคะไม่ได้จะได้ไม่ต้องไปโฟกัสจุดอื่นเลยนะคะ โปรไหนใครที่สนใจโปรอะไรก็ทัก inbox มาได้เลยฟิลเลอร์เติมเต็มร่องแก้มเนี่ยมีโปรแค่ สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะนิวลามิสนะคะส่วนใครที่อยากฉีดไหมน้ำยกหน้าพร้อมเติมเต็มเนี่ยมีอายุยาวนานอยู่ได้หนึ่งปี ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็โอ้โปรอะไรอีกเยอะมากเลยนะคะร้อยไหมร้อยไหมเราก็มีโปรแกรมจัดกรอบหน้ายกกระชับใบหน้า ห้าพัน บาทเหมือนกันนะคะใครที่เคยร้อยไหมแล้วหน้าไม่ยกต้องลองที่อทิตาคลินิกนะคะยกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หน้าแพ้แมสง่ายมากค่ะเรามีโปรแกรมรักษาผิวแพ้ง่ายนะคะเป็น Sensitive Skin นะคะก็เพียงห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะเป็นโปรแกรมรักษาผิวแพ้ง่าย ห้าร้อยค่ะฟังไม่ผิดห้าร้อยบาทนะคะก็ คนไข้บอกรอวัคซีนก่อนนะคะก็วัคซีนเสร็จแล้วมาทำสวยเลยนะคะร้อยไหมจัดกรอบหน้าเรามีโปรแกรมนะคะ ห้าพัน บาทก็สวยได้นะคะ คุณแพรวาบอกว่าคุณหมอยิ่งดูยิ่งสวยมากขอบคุณนะคะใจดีมากใช่แล้วนะคะ คนไข้ที่มาทำหน้าที่นี่นะคะตอนนี้เรามีโปรแกรมนะคะช่วงโควิดนะคะหมอมีส่วนลดส่วนแถมให้กับสมาชิกเยอะนะคะไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าช่วงเนี้ยโควิดมาหมาดๆเลยนะคะคนไข้ทุกคนกรอบเป็นเรื่องปกตินะคะกรอบกันทั่วหน้าหมอลดแลกแจกแถมให้เลยนะคะไม่ต้องกังวล แล้วมาทำที่นี่ไม่ต้องกลัวเรื่องบวมช้ำนะคะน้อยมากนะคะไม่บวมเลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยใครที่เคยร้อยไหมมาหน้าไม่ยกต้องมาลองที่นี่นะคะหน้ายกแน่นอนนะคะ โปรนี้ทุกสาขาเลยค่ะตอนนี้เป็นโปรแกรมนะคะเหมาทั่วหน้าโบท็อกซ์ สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็มีของแถมให้อีกหกรายการถ้าคนไข้ไม่อยากได้หน้าใสคนไข้เอาเป็นสลายไขมันก็ได้นะคะ
รหัสหนึ่งอะไรนะ
อ่ะคนไข้หมอมาอีกแล้วนะคะก็
รหัสศูนย์
ให้ดูตัวอย่างนะคะดูตัวอย่างหมอไว้ก่อนนะคะว่าอันนี้คือหน้าตัวอย่างที่ทำมาให้ดูแล้วนะคะ
โอเค
แล้วก็ใครที่อยากฉีดโบท็อกซ์ราคาเบาๆนะคะ สองพันห้าร้อยบาทริ้วรอยเลยนะคะเหมาริ้วรอยทั่วหน้า
เดี๋ยววันที่แปด
ถ้าไม่จองเข้ามาทำได้เลยค่ะ คนไข้ที่มัดจำไว้ไม่ต้องกังวลเก็บสิทธิ์ไว้ได้สองปี
ใช่แต่ว่าถ้าสมมติจะทำเพื่อ จะได้ของตัวฉีดหน้าใสสองเข็ม
สองปีเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สำหรับสมาชิกที่อยากปรับรูปหน้าอยากรับบริการแบบเห็นผลชัดเจนให้หมอเลือกให้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะเพราะว่า
ได้ไปทันที
ด้วยประสบการณ์ยาวนานเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะแล้วก็หมอเองจบผิวหนังของอเมริกาก่อนนะคะแล้วก็ไปศัลยกรรมที่เกาหลีเรียนศัลยกรรมเพิ่มเติมนะคะแล้วก็
ไป
aesthetic ด้านความงามนะคะเรียนมาครบไปประชุมมาแล้วทั่วโลกถ้าไม่ได้ติดโควิดเนี่ยไปประชุมทั่วโลกทุกปีนะคะก็อยากจะฝากรีวิวด้วยนะคะที่นี่เรารีวิวของจริงทั้งหมดนะคะรีวิวคนไข้จริงทั้งหมดนะคะแล้วก็มาทำกับหมอไม่ต้องพักฟื้นไม่บวมนะคะ
สามว่า
ฉีดแบบ professional ในราคาเบาๆนะคะต้องมาอทิตาคลินิกเลยนะคะ คนไข้หมอมาแล้วคนไข้สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันนะคะสำหรับสมาชิกที่สนใจอยากร้อยไหมคริสตัลนะคะคริสตัลจะเป็นคุณหมอจุ๊บนะคะคุณหมอจุ๊บเก่งมากเลยนะคะร้อยสวยมากนะคะแล้วก็คนไข้ชอบทุกคนเลยนะคะที่คริสตัลรามอินทราเลยค่ะเปิดบริการแล้วนะคะชั้นสองคลินิกสวยเวอร์นะคะหมอยังไม่ได้เข้านะคะตอนนี้หมอเข้าที่ปิ่นเกล้าก่อนนะคะ สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยที่สาขาปิ่นเกล้าเราสะดวกสบายมากเลยนะคะอยากจะโชว์มากเลยนะคะก็คือสาขาใหญ่นะคะแล้วก็จอดรถหน้าคลินิกได้นะคะ หมอคนไหนร้อยเก่งมากๆก็หมอนุ่นสิ <laughs> ต้องชมตัวเองสิคนไข้จะไปชมใคร <laughs> คนไข้บอกว่าขำอีกแล้วนะคะอย่าปล่อยมุกเยอะนะคะก็หมอในคลินิกเราร้อยไหมเก่งทุกคนนะคะแล้วก็ฝีมือในการร้อยเนี่ยก็คือ train มาด้วยวิธีเดียวกันนะคะเราอบรมมาแล้วทั่วโลกนะคะแล้วเราก็ adapt เขาเรียกว่าปรับเทคนิคที่เหมาะกับคนไทยมากที่สุดนะคะ walk in มาได้เลยนะคะ สยามสแควร์เจอหมอได้เลยนะคะราคาโปรเดียวกันนะคะคุณส้มนะคะ เรามีโปรแกรมไหม BlueRose สี่เส้นนะคะ ห้าพัน บาทนะคะหรือว่าจะเป็นไหมนางฟ้าไหมก็จะเส้นใหญ่ยกเขาเรียกว่ามีการยกกระชับได้ดีขึ้นสองเส้น ห้าพัน เท่านั้นนะคะแล้วก็ไม่บวมด้วย ไหมของเราจุดเด่นอยู่ตรงที่หนึ่งกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนดูหน้าหมอเป็นตัวอย่างค่ะ ถ้ามันกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนไม่ได้หน้าเป็นผังผืดหน้าหมอต้องพังคนแรกถูกต้องไหมคะเพราะว่าหมอร้อยไหมมาหน้าตัวเองเนี่ยหลายปีแล้วนะคะไม่ได้เพิ่งเริ่มทำนะคะทำมาแล้วเป็นสิบปีนะคะเดี๋ยวดูรีวิวนะคะหมอตอนอายุสิบแปดกับปัจจุบันนะคะว่าแตกต่างกันขนาดไหนนะคะก็ตัวเส้นไหมของเราเนี่ยจะมีคุณสมบัติพิเศษซึ่งแตกต่างจากที่อื่นแน่นอนก็คือหนึ่งมีสเต็มเซลล์ค่ะทำให้ใบหน้าเนี่ยดูอ่อนเยาว์แล้วก็ดูเด็กลง ดูหน้าหมอเป็นตัวอย่างก่อนนะคะสองไม่เป็นผังผืดในใบหน้าค่ะ ดูหน้าหมอเป็นตัวอย่างอีกเหมือนกัน สามไหมของเราไม่มีดีดทะลุกระเด็นโป๊ะออกมาจากหน้าไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นคนไข้ก็ไม่ต้องกลัวเห็นหน้าหมอไหมคะพูดพูดอยู่ไม่มีอะไรกระเด็นออกมาถูกต้องไหมคะไหมไม่หลุดเห็นไหมคะอันนี้เพิ่งทำมานะคะช่วงที่ปิดโควิดว่างมากนะคะก็นั่งร้อยไหมไปก็เห็นไหมคะว่าเพิ่งทำเสร็จนะคะหน้าก็จะกระชับเข้ารูปขึ้นเลยนะคะ ให้ดูตัวอย่างก่อนนะคะ ร้อยไหมกับโบท็อกเราสามารถทำพร้อมกันได้การปรับแต่งใบหน้าเราสามารถทำพร้อมกันได้ที่เรียกว่าเป็น combine technique นะคะก็เป็นการรักษาแบบผสมผสานในปัจจุบันนะคะเราจะนิยมการรักษาใบหน้าแบบผสมผสานก็คือจัดโครงสร้างเติมเต็มเพิ่มความตึงเพิ่มผิวทำให้ผิวดูเด็กแล้วก็เป็น anti aging ทำให้คนไข้เนี่ยดูเด็กลงแล้วก็ดูอ่อนเยาว์ลงด้วยนอกจากหน้าสวยแล้วยังไม่พอนะคะใบหน้าคนไข้ก็ต้องดูเด็กแล้วก็ดูอ่อนเยาว์ด้วยนะคะอันนี้เป็นจุดเด่นของเส้นไหมของเรานะคะแล้วก็เป็นจุดเด่นของการปรับรูปหน้าที่อทิตาคลินิกด้วยนะคะไม่ได้ทำไปแบบมั่วซั่วว่าเติมเต็มก็คือเติมเต็มนะคะไม่ทุกอย่างเรามีเป้าหมายเดียวกันคือทำให้คนไข้สวยขึ้น สอง ดูเด็กลง สาม ปลอดภัยไม่เป็นอันตรายต่อคนไข้ด้วยนะคะ อันนี้คือ คอนเซปต์ของอทิตาคลินิกนะคะ คุณมินชยานะคะ ต้องมาจัดนะคะ บอกว่าจัดจัดนะคะ ต้องมานะคะ แล้วก็เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นรีวิวหน้าหมอนะคะ อันนั้นคือหน้าจริงหมอเลยนะคะ ก็เหมือนเป็นเคสตัวอย่างเป็นหนูทดลองให้กับสมาชิกนะคะ ได้เห็นว่าหน้าที่ได้รับการรักษาที่อทิตาคลินิกแล้วเป็นยังไงนะคะ ก็ เป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้อายุ สี่สิบ แล้วนะคะ ก็จะเห็นว่า หน้าเป็นแบบนี้นะคะ ให้ดูตัวอย่างนะคะ ให้ดูกรอบหน้าด้วยนะคะ ใครอยากได้โครงหน้าแบบไหน ใครอยากผ่าตัดแบบไหนนะคะ ก็แจ้งได้ เรามีผ่าปาก ผ่าคางนะคะ ตา จมูกนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีผ่าตัดดึงยกหน้าด้วยนะคะ ดึงยกหางตา ยกคิ้ว เรามีศัลยกรรมด้วยนะคะ เพราะว่าที่บอกนะคะ หมอจบศัลยกรรมจากที่เกาหลีมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็มั่นใจในเทคนิคที่เราใช้นะคะ เป็นเทคนิคของเกาหลีเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย รูปแบบเราปรับแต่งให้เข้ากับใบหน้าของคนไข้ รวมถึงดูโหงวเฮ้งให้ด้วยนะคะ ชูดาภาบอกว่าพี่นุ่นหน้าเด็กมากนะคะ ขอบคุณนะคะ ก็อยู่ได้ด้วยคำชมนะคะ อิ่มทิพย์ไปเลยนะคะ ว่าคนไข้ชมเยอะนะคะ ชมเยอะปุ๊บเอาของแถมเพิ่ม <laughs> คนไข้บอกว่าเจอหน้าหมอปุ๊บชมก่อนเลยนะคะ จะได้ส่วนลดกับของแถมเพิ่มนะคะ วันศุกร์อยู่ปิ่นเกล้านะคะ วันศุกร์หมออยู่ที่ปิ่นเกล้า ปิ่นเกล้าคลินิกจะอยู่เลยจากเมเจอร์ปิ่นเกล้ามานิดหนึ่งนะคะ คลินิกเป็นสีขาวอยู่ริมถนนใหญ่นะคะ ก็ จอดรถหน้าร้านได้อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนนี่นั่งอยู่หน้าร้านเลยนะคะเพื่อนๆ จอดรถหน้าร้านได้เลยนะคะ ก็สะดวกสบายนะคะ จอดรถปุ๊บเดินเข้าคลินิกได้เลยนะคะ วันนี้เรามาแบบลุคใส่หมวกบ้างนะคะ มาหลายแนวนะคะ ให้มันดูสปอร์ตขึ้นมาบ้างนะคะ ดูวัยรุ่นขึ้นนะคะ ใบหน้าเหี่ยวย่นเนี่ยก็อาจจะเริ่มจากโบท็อกก่อนไหมคะ มีโปรโมชั่น สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ราคาเบาๆเหมาะกับช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ฟิลเลอร์ใต้ตา สี่พัน บาทค่ะ นิวลามิดฉีดสวยเลยนะคะ ก็ ใครอยากเป็นเคสรีวิวก็มาให้รีวิวได้ด้วยนะคะ เมื่อเช้านี้เราเพิ่งเริ่มรีวิวคนไข้นะคะ ก็ฉีดร่องแก้มร่องน้ำหมากยกปากนะคะ ใช้โปรฟิลเลอร์ สามซีซี หนึ่งหมื่น บาท สวยเลยนะคะ ฉีดสวยเลย แต่ถ้าใครงบจำกัดขอ หนึ่งซีซี สี่พัน ก่อน หางตาตกเราสามารถใช้โบท็อกยกก็ได้ หรือว่าเราจะใช้ไหมยกคิ้วก็ได้นะคะ มีโปรไหมยกคิ้วด้วยนะคะ โปรไหมยกคิ้วก็มีโปรตั้งแต่ไหมเส้นละพัน ไปจนถึงโปรหกเส้นนะคะ ไหมเส้นละ หนึ่งพัน มีโปรหกเส้นยกยกคิ้วนะคะ แล้วก็มีโปรตัวไหมล็อกขึ้นไปนะคะ ห้าพัน บาทได้สี่เส้นก็มีนะคะ โปรเยอะมากนะคะ เราสามารถจัดแพ็กเกจให้มันเหมาะสม กับเขาเรียกว่า ใบหน้าของคนไข้ได้ คนไข้ไม่ต้องกังวลนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีงบจำกัดก็แจ้งได้ด้วยนะคะ หน้าหย่อนคล้อยเนี่ยแนะนำร้อยไหม ถ้ากลัวร้อยไหมก็ทำโบท็อกซ์ลิปกรอบได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวหมอลาไปก่อน ใครสะดวกวันพรุ่งนี้ที่สยามสแควร์เจอกันพุธพฤหัสนะคะ แล้วก็ในส่วนของวันศุกร์เจอกันที่ปิ่นเกล้านะคะ วันนี้แจกสเต็มเซลล์ค่ะอ่าเกือบลืมเลยนะคะสำหรับสมาชิกที่โอนจองไม่ทันนะคะ ก็เข้ามาเลยนะคะ แจกสเต็มเซลล์ให้กับทุกคนค่ะช่วงโควิดนะคะ ก็แจกให้เลยคนละสองเข็มที่เข้ามารับบริการนะคะ วันนี้ลาไปแล้วนะคะ แต่ถ้าใครสะดวกโอนจองแค่ห้าร้อยบาทได้สเต็มเซลล์สองเข็มค่ะ โอนจองห้าร้อยบาทได้สเต็มเซลล์สองเข็มเพื่อฉีดให้หน้าดูเด็กแล้วก็ดูอ่อนเยาว์ผิวก็จะใสขึ้นนะคะ คุณกนกศรีบอกว่าหมอนุ่นร้อยไหมเลิศจริงนะคะ เพื่อนทักว่าหน้าเด็กนะคะ ขอบคุณนะคะ คนไข้แล้วก็เดี๋ยววันนี้หมอลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามอทิตาคลินิก แล้วก็ฝากติดตามรีวิวนะคะ เราจะทำรีวิวใหม่ๆออกมาเรื่อยๆค่ะ วันนี้หมอลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ